สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุคู่สุคนเด้อ สุหม่องสุบ่อน มื้อนี้ก็พ้อกับช่องแม่น้องวายุคือเก่าพี่น้อง กับบรรยากาศแดดมื้อนี้นะ แดดอีหลี ขนาดว่าตอนเช้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาเลาะแคมบ้านเนาะพี่น้องเนาะ มีได้เลาะไกลเด้อพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตามแคมบ้าน เว้าคือปัญหาเหล็กแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาหาเลาะหาอาหารที่มันย่างมีได้พี่น้อง
ย่างไปหามัน
ย่างหามัน
เว้างึดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาเลาะหาหน่อไม้พี่น้อง หาหน่อไม้แกงถิงเนาะ ได้แล้วพี่น้องนี่ มื้อนี้เฮาได้เมนูคือแกงหน่อไม้ แต่จักสิได้หรือบ่ได้พี่น้อง เว้าไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ได้ แต่ว่า
เด่นที่บ่แนงอันนี้หน่อยก็ได้
ได้หน่อยได้หลายก็ยังบ่ฮู้ แต่ว่าต้องได้
หน่อไม้ยามนี้กับพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายเด้อพี่น้องเอ้ย น้อยๆ มีได้เด้อหน่อไม้โลงนะพี่น้อง ได้แต่ส่ำมื้อนี้แหละ พอดีเฮาแกะแล้วเฮาแกงโลดนะพี่น้อง มันแซ่บ แกงเซอหมากบวบแบบนี้พี่น้องเนาะ ใส่หมากฟักทองเนาะ อุ้ย เว้าแล้วน้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ย ยังมีทันได้หน่อไม้ซ้ำ หน่อไม้ยามนี้ก็หายากพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้แต่ละแนง สายลุยพี่น้อง พ่อน้องวายุลุยผู้เดียวอีกแล้วมื้อนี้ ปีนต้นนั้น โอ้ มีมันต้นพี่น้อง ปีนกอไผ่พี่น้อง ป๊าดพี่น้อง แนงกะหยะ กะหยะนำพี่น้อง เบิ่งเอาได้พี่น้อง แกะได้บ่ ได้ปัญญาแกะเด้อพี่น้องเนาะ น้อยอีหลีลอพี่น้อง คันส่ำนี้นะแกะได้อยู่นี่ กะหยะอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าเขาถางมือนั่นเด้เนาะ แล้วมันก็เลยหึ่น แต่ว่าผู้คนนะคะหาอยู่คู่มื้อ แน่ เฮาเห็นแหนงโลงพี่น้อง แหนงใหญ่ พ่อน้องวายุยังปีนอันนี้อยู่คือเก่าอยู่ เฮามาก่อน นี่ เห็นอีกแล้ว โอ้ มีเทิง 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 โอ้ย มีน้อง มีเทิงซ้ำ ตอกระดึกกระดึงอยู่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แหนงกะหยะอีหลีสับแต่แค่นี้ แล้วเขาจูดได้นี่นะพี่น้อง ก่อไฟจูด มันก็เลยออกกะหยะอยู่เนาะ แต่สิแกะได้บ่เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย เธอเห็นอยู่ มาพี่ นี่พี่น้อง แม่น้องวายุหักอะไรนี่ มอมแหมม ซ่ำนี้สะโลงอยู่นะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้นะตี้น้อยนี่ นี่แหละพี่น้อง สิหาก่อผู้แบบเข้าทางมันจังปงมือพี่น้อง หาอยู่หากินนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ กบเขียดกะอึดพี่น้อง แม่ใหญ่ไปหาขุดเขียดพี่น้อง เฮาหาหน่อไม้ท่าเพิ่น ท่าแกงใส่เขียดเพิ่น สิได้หรือมิได้ พู้น อาหารชั้นสูงพี่น้อง อันนี้กะ นี่แม่นชั้นต่ำได้พี่น้องเอ้ย ชั้นสูงอีหลี ก็อาจสิได้แต่ละอัน แน่ๆๆ ตกกลางกอบ่
แหงจังหน่อยให้มันยาว
แน่พี่น้อง ถึงว่าเฮาสิจับกล้องเฮาก็ตาดีเด้อพี่น้อง เห็นแนงบักงามๆหนึ่ง พี่น้องเห็นนำแม่น้องวายุบ่ ถ่ายดูพี่น้อง แนงสับได้ พี่น้องอาจสิว่าปิเลอสับเนาะพี่น้องเนาะ ก็แนงงามนั่นแหละพี่น้อง ผู้ไทยก็สิเอิ้นว่าสับ <laughs> ต่างกันเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ลืบก็เอาได้จนได้พี่น้อง โอ้ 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 นี่พี่น้องเอ้ย สับบ่ แนงน้อยๆก็เอาพี่น้อง นี่คือเหลือ ถ้าแกะได้ละเอาโลดพี่น้องเอ้ย มันจะแกงแซ่บ นี่ต้องถูก แกะละค่ะแกงโลดพี่น้อง เออ เออ เธอมาหึ้นมึงด้วยนี่ มือนะหึ้นนะได้อยู่ไหน สายลุยก็คือพ่อน้องวายุ อ้าว เห็นแนงสับอีกแล้ว นั่นเด้นะกระแดอยู่นะ นั่นน่ะ ผู้พี่น้องอยู่ถึงผู้แหละ มีเห็นดอกพี่น้องกะ มันมืด แล้วพ่อน้องวายุเพิ่นไปลุยพี่น้อง เห็นบ่
นี่พี่น้อง มันลงเดี๋ยวส่ำนี้แหละ
เอ้า มันก็ได้แต่ส่ำนี้แล้ว เลยนะ หลม หลมแหงพี่น้อง
เจอแล้วพี่น้อง
เจออีหยัง
เจอของดี
อู้ ของดี
พี่น้อง สองอัน
สองอัน สองอันน้อยโลส่ำเลย
เบิ่ง
เอามาโซดู
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวเซอร์ไพรส์
โอ้ย ไหม้นะ จะได้กระเทาะเซฟทองมีไส้หลายเอาซะนะพี่น้องเนาะ อ้าว
ต้องเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เอ้า กลางก่อ เอ้า ขี้บุญ
ยอดพี่น้อง สุดยอด
สุดยอดเนาะ มาโซก่อน มีเซอร์นะพี่น้องเนาะ
สุดยอดอีหลี
มื้อนี้มันสุดยอด
มันสุดยอด
มันลดแต่อันปลายมัน
อันนี้นางเงาพี่น้อง
โอ้ย เหลือว่าสองอันซะ
โอ้ย จนมันจะสุดเลยพี่น้อง
มีแต่ผู้เห็นเนาะ
จนมันจะสุดเลย เสียดายเด้ มันจะสับดำเหลือ
อันละหนึ่งนะซะ
หนึ่งนะ
เอาออกมาโชว์นะพี่น้อง เอามาโชว์ให้หมด มื้อนี้เฮามาสองคนได้พี่น้อง มาสองเฒ่า น้องวายุบ่มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าน้องวายุมาแล้วมันป่วน เฮาสิบ่ได้หาเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้รับรองว่าสวยอยู่แล้วพี่น้อง เนาะ
แน่กลางกอ ซอยม้อย
มันกลางเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันจะหกอยู่หน่อยหนึ่ง
มันหกกอแค่นี้ คือว่าอยู่หาเหินนะไม่ได้หลมพี่น้อง บัดออกมาแขมบ้านผัดว่าหลมวงๆ โดยเฉพาะอยู่หากอไฟไผ่เด้อ
มันมีแหนมเบิ่งคัก
ได้หรือไม่ได้สรุปอ่ะ
ไม่ มันมีแหนมเบิ่งคักนี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่
อ้าว อันนี้ก็ซ้ำกัน
แต่มันมาพ้อได้ตอนซ้ำนี้เนาะ นี่
งามงาม เลิศเลอเพอซื้อเขาอะ
เพราะว่าตัวนี้มันโป่งเฮิงเลยเด้
นั่นพี่น้อง พอแกงแล้วเด้ เฮาก็เจออีแล้วบ่ อ้าว แมงบ่นี่นะ เสียดายเด้พี่น้อง
คันแบบนี้นะต้องขึ้นไปเอาพี่น้อง
อยู่เฮือนบ่นะ หกมาหกเลยเฮือน ลุยคือเก่าพี่น้อง คันมีเฮือนมีได้ พ่อน้องวายุว่าต้องเฮือน ย่านมันผาดพี่น้อง
ผาดไม่ได้เด้พี่น้อง เข้ากลางกอนี่เรียบร้อยแล้ว
เพื่อสิเห็นบ่ อันเลอะเอามาโชว์ดู
นี่พี่น้อง
ปาด พี่น้อง
ตัวนี้นะ
สวยงาม ได้สามแนง มองอยู่เดียว มองเดียวกันเลยเนาะ เฮามาฮอดท่งนาแล้วพี่น้อง หลม นี่ว่าอันแนงกะหญ้าอีนี่ กะหญ้าอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ซ้ำเห็ม
ปาด กะหญ้าอีหลี
ซ้ำเห็ม โอ้ย หลมพี่น้องเอ้ย หลม แต่ว่ามันฮ้อนได้ แต่ว่าหลม
มันแถวมาเลยเนาะ
แม่น เขาไม่ได้หลงมามั้ง มันไกลแล้วเขาขี้คร้านลงมา นี่ไซส์ได้จักแนง
โอ้ย สี่แนงเนาะ หมดก็ได้
ลุยป่าหาหน่อไม้พี่น้อง โอ้ย หนาม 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 โอ้ย ดีดหากัน โอ้ พี่น้องเอ้ย ใจแม่นเราเกาะซ้ายเกาะขวาเนาะ เห็นอะ เดินโลกหยอดติ้วโป่งนะพ่อ บ่ไม้หล่นนี่บ่ มันจะเดิน 4 แล้วมีแม่นบ่ มันสิเฮาเดิน 4 แล้วมีแม่นบ่ โอ้ย หกเด้พี่น้องเอ้ย นะ หน่อไม้ แต่ว่ามันหก เดี๋ยวแม่น้องวายุเฮาไปเอาก่อนพี่น้อง ห้วยน้อยพี่น้อง เฮามาหาอยู่ห้วยน้อยบาดนี้ แม่น้องวายุพ้อแหนงบักใหญ่พี่น้อง หมานเด้อ มื้อนี้แม่น้องวายุหมานเด้อพี่น้อง นี่ น้ำ มาหัก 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 สับเอลิอัลลอ
นี่
แม่นแล้ว ก็ดู มันไม่ได้แล้วแกเดนะ
งาม สวยงาม
เสียงหักกระดังกุยหรือบ่
ดอกป่วยนั่นแม่นว่าสับเลยนะ ตอนนี้งาม งาม งาม
หาได้หลายแหนงแหละเด้อน้องมื้อนี้นะเนาะ แหนงบักใหญ่นี่
แต่ว่ายังมีพอ
เฮามีพอพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้นะหลายคน แม่น้องวายุกะเบิ่งแล้วพี่น้อง สองสามครอบครัว
เพราะว่าเฮาอันหายังมีอันโทรกอใช่ไหมเนาะ
หายังไม่ไปหรอกแถวแคมบ้านนะพี่น้อง ทางนี้เฮาไปแล้วเนาะ ยังเหลือทางนี้พี่น้อง เฮาสิไปทางนี้บัดนี้ กอหน่อไม้มันหลาย เนี่ย สัวเห็นนี่เด้อแหนงหนึ่งนี่ นั่นๆๆๆ ก็เอาติล่ะ
เด้อ
ตามีดีขนาด โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย หลิงหื้นนั้นกอไผ่ <laughs> ลุยตลอดพี่น้อง หาหน่อไม้ ตั้งแต่หื้นพี่น้องเอ้ย หื้นกอหน่อไม้เด้พี่น้องเอ้ย หาขี้สีก็หื้นบ่ เห็นอ่ะ จังหื้นไปสูงแท้หลุม
<laughs>
ไปพี่น้อง บาดนี้ถึงเวลากลับถิ่น
สายละ
สายแล้ว เดี๋ยวสิมีทันกินนะพี่น้องเนาะ ฮ้อนเด้ แดดเปรี้ยงๆ มื้อนี้นะ แฮมขนาดพี่น้อง ฮ้อนก็ฮ้อน
เบิ่งผลงานของเฮาก่อนพี่น้อง
จับเงียงดู ได้หลายส่ำใด
ผลงานของเฮา
ในเสือ พี่น้องสิว่าในเสือนะพี่เลอ
ในไสบ่
นี่แหละพี่น้องผลงานเฮา
ผลงานของเฮาพี่น้อง
แต่แหนงใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเอ้ย
หมานหมาน มื้อนี้หมานอีหลี
เนาะ
ตั้งแต่หามา
ตั้งแต่หามา
ตั้งแต่หา
เนาะพี่น้อง ป้าไปนี่เฮาก็เหมือเนาะ เหมือหาเอ็ดกินนะพี่น้องเนาะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามช่องแม่น้องวายุเด้อ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกัน
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดี